อนุตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตาตาธาคาโตปะธรรมยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตรัง สมเทวะประเทนโตโลกอปติวัติยังยะทาคานตาอุโพอันตาปฏิปฏิจมัดทิมาจตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธังยานัฏฐานังเทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตตังนาเมนะวิสุตังสุตตังธรรมจักกะปวัตตัง වයිහා කරන පහන සංkhීතන්තම් පනාමසේ ඒව මේ සුත කම් සමියං පකවප ทยังวิหารติอิสิปตนิยมิคทายิราตรโคภะกวะปัจจุปคทียปิคูอามันเตสิทเวเมีปิเขเวอันตาปปะจิเตนันเสวิตาปายุจายา สุขัลลิกานุโยคุหิโนธตัมโมอะปุตจันนิกอนณริโยะอนาตถสันทิตโยจายังอะตะกิลมัทานุโยคุทุโคณริโยะอนาตถสันทิตโยเอเตเตปิกเวอุปอ anupakam จิมาปฏิปทาตถาคตเณภิสัมปุทธาจักุการณียาณการณียาุปสัมมาญาอภิญญาญาสัมโพธายานิพานายสังวัตติกตมมจัสสัติเขเวามาจิมาปฏิปทาตถาคตเณปิ ภิสัมภูธาจักุการณียาณการณียอุปสมัยยาปิญญายาสัมพัสยาหนิพพานายาสังวรกติไหยเมวะอริโยอาตังทิโกมะ โคสัยยาธิทางสัมมาทิฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวจาสัมมากันโตสัมมาอาชีวะสัมมา สติสัมมาสัมมาทิอฐิยังโคสาปิคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักกุกรณียาณกรณีอุปัสสมายาปิญญาสัมโพธายนิพานายังวาตติทังโคปนปิ กเวทุกังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวะตุขโทมนัสสุปายาสปิทุกขะปิเยหิสัมปโยกุกุโคปิเยหิวิปโยกุกุโคยำปิชัง นัลปะติตังปิทุขังสังคิตเตนะปันจุปาตถานันถาทุกขาอิทังโคปนนปิเขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโภโนภวิการนัน ทิรากสสหคตาตราตตราตาพิณทิเนียสัยยทิฏงกามตันหาปวตันหาวิปวตันหาอิทางโคปันปิกเวทุกันิโรธวอริสัจจังโยตัสายวตันหายาเสสวิราคันิโรธวจาโ ปาตินิสังโฆมุติอนารโยอิทังโฆปนภิกขเวทุกนิโรธคามิเีปฏิปทาอริยสัจจังขยัมเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโกะัสยทิทังสัมมาทิฐิสัมมาสังกับโกสัมมาวจจะ สัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุก อาเริยส um ัจจันติเมพีขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักคุอุทปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกุตปาทิตังโกปนิทังทัวทังอาริยสัจจังปรินญาญาติเม เพีิกเาเวปุเะอนัณโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุท ปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพีเขเวโปเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิทางทุกขสมุทัย โยอาริยสัจจันติเมผีเขเวภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทียานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทัปาทิอาลโกอุทัปาทิตังโคปนิทางทวงกขสมุทยโยอาริยสัจจังปหาตาพา ันติเมภีเขเวปุเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจักคูอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสัมพุทโยอริยสัจจังปายีนันติเมภีเขเวปุ เพออนันโตสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขนิโรธโทอริยสัจจันติเมพีเขเวปเอนันโตสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปา ปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิจาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทักกนิโรธทวอริยสัจจังสัจิกาตัมพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเทสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทต ปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรทวอริยสัจจังสัจิกตันติเมปิดเขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทตปาทิญาณังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิ วิชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิตังทุกันิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจจันติเมพิคเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทตปาทิญาณังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโก อุทตปาทิทังโคปนิทังทุกคันิรัวคามินีปฏิปทาอริยสัจจงภาเวตัพขันติเมภิเกวเวปุเทอนันโศตสุเทสุธรรมเมสุจักคุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปันิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจงภาวิตันติเมภิเขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเนปิกเวอิเมสุจัตัวสุอาริยสัจเจสุเอวันติปริวัดตังทวัตสาการังยถาปูวตังยานทาสนังนสุอิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสัเทวเกโลเกสมารเกสพรังมเกส สมณครังมณียาปัญญาสัตว์วมนุษย์สายอนุตรังสัมมาสัมโพธิ์อภิสัมพุทธปัจจัญญาสิงยตโตจะโคเมภิเกเวอิเมสุจัตุสุอาเรยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาตสาการังยถาพูตังย านัทธสนังสุวิสุทธังอโหเสธาหังผิดเขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพรามเกสัสมนะพรามณิยาปจายาสเทวมนุสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานันจปนเม ทาสนังอุธปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติตานิปุนักพาวติอิทัมาวจะภกวาอาตมนาปัญจวากียาปิภูพคกวโตตวาสิตังอภินันทุงอิมาสมิจะปนาวัยยาการณาสิมิพญยมาเนา ยาสมัตโกนทานยาสวิรชังวีธรรมลังธรรมมาจากคุ้งอุทปาที่ยังกินจิสมุทนายธรรมมังสาพันตังนิโรธาธรรมมันติปวติเทจะพระวตาธรรมมาจากเกภุมมาเทวาสานธรรมโนสเวสุงเเตมพระวตาพา รานณสียังอิสิปันเนียงอิขตาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอภัติวัตติยังสมเนนวาวระมเนนนาวะเทเวนวามหารนวะพระมุนาวะเกณจิวาโลกัสมิ จตุมมหาราชิกาเทวาสัตมนุสสาวีสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตังสุตตวตาวติงสาเทวาสัตมนุสสาวีสุงตาวติงสานัง वाया मा देवा साधमनोषा वे सुयामा สุตวะตุสิตาเทวาสัตถ์ธรรนสาเวะสุตุสิตานังเทวานังสัตดังสุตตะวันิมมานารติเทวาสัตถ์ธรรนสาเวสุงุนิมานรตินังเทวานัง สวัสดีมิสวัสดิเทวาสัตว์มนุษยเวสุกปรณิมมิสวัสดินางเทวานางสัตว์างสุตวะพระมกายิกาเทวาสัตว์มนุษยเวสุกเอตัมพะควตาปารานสิยังอิสิปัตเนยม มิคทายะอนุวัตรังธรรมจักกังปวัตติตังอภัติวัติยังสมเนนวะพระเนนวะเทเวนวะมะเรนาวะพระมุนาวะเกณฑิวาโลกะสมี อิติหเตนะคเนนะเตนะโมหุเตนะยาวะพระมโลกาสัตวะภูคาทิไหยะจัตถัสสะหัสีโลกัตถะตุสังกัรมปิสัมปะกรมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติก กรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคปะกวาอุทานังอุทานสิอัญญาสิวัตตโปลโปลทันโยอัญญาสิวัตตโปลโปลทันโยติอิติิทังทายยสัมะโตลโปลทันยัสัญญาโปลทันโยตเววนัง oh uh -huh.